ขนมมา จัดมาเลย อ๋อที่รักน้ำอัดลมสีรุ้งแค่โค้กเนี่ยนะ สีเขียวก่อนแล้วกันนะรสมะนาวเปรี้ยวจี๊ด ดื่มแล้วนะ รสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลย ฮะ คุณตู้เย็นขาช่วยเจสซี่ด้วยนะคะ ใส่ลงไปในตู้เย็นเลย สุดยอดอะ จับตาดูไว้ให้ดีนะ ฉันมีโค้กแค่ขวดเดียวเอง แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรอ่ะ เอ้ยชื่นใจ หอเด็กๆกำลังจะมาแล้วให้ตายสินาฬิกาแจ้งเตือน นี่แหละเป็นอย่างที่คิดเอาไว้เลยเจอนี่อารมณ์สูตรพิเศษอดใจไม่ไหวแล้ว สีสันสดใสดีจริงๆสีส้มรสโปรดของฉันเลยอะ สีเหลืองก็ไม่เลว แค่เห็นก็ชื่นใจจะลุยเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อเริ่มจากสีแดงก่อนก็แล้วกัน เยลลี่หอมหวานเย็นจี๊ดขึ้นสมองเลยต่อไปสีเหลือง สีนี้ก็น่าอร่อยไม่แพ้กันน่ะ รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลย คิดออกแล้ว เอาล่ะ คิดว่าฉันจะยอมแพ้เธอง่ายๆหรือไงอ่ะ ขอลองหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ <laughs> มาดูผลลัพธ์กันเลย ในที่สุดขวดสุดท้าย จะลุยเลยนะ บีบว้าวเข้าตาเลยใหญ่แค่นี้ สาวสาวสาวๆพร้อมสนุกกันหรือยังอ่ะโอ้โหได้เครื่องดื่มเพียบเลยยังกับกำแพงเมืองจีนโถยแล้วทำไมของฉันได้แค่นี้ รัดรัด มาเพิ่มความสนุกกันหน่อยน่ากินน่ากินนะ องุ่นว้าว ไหลเยิ้มไปน้ำตกไปเลย สีสวยงามอย่างกับสายรุ้งเลยอ่ะโชรีนะเทียบฉันไม่ติดเลยสักนิดเดียวอ่ะต้องเกิดอีกกี่ชาติถึงจะโชคดีแบบนี้เนี่ยอยากกินจะแย่อยู่ละสดชื่นเวอร์ คิดสิคิด แก้วจัมโบ้ ใส่โคลาลงไป เยี่ยมสู้ซ่าฟุดฟุด ทับด้วยวิปครีมต้องอร่อยหอมมากแน่เลย ตามด้วย เชอรี่สดๆน่าอร่อยฟินเวอร์ ไม่เหงาหรอก ก็ได้ เจอแน่ ฮะไม่ ทำไปได้ไงอะ กินเข้าไปมีหวังครี่แตกครี่แตน เฮ้ยพอกันเถอะเกินไปแล้วนะคนเลย คนนี่แกเจอแน่ พังหมดเลย ไม่นะเปียกชุ่มเลยอะ ทำอะไรลงไปอะ หิวหิวหิว กองขนมสุดอลังการ ฉันได้สองอันเนี่ยนะสองอันเนี่ยนะ พลังแม่เหล็กเจ้าขนมทั้งหลายเอ๋ยมานี่มาฉันขอแล้วนะจ๊ะเธอจ๋า ใหญ่ขี้โกงอะ ต้องแบบนี้อ่อนแอก็แพ้ไป อร่อยเหรอ ฉันต้องเอาขนมคืนมาให้ได้เลยถ้าไม้ตายคุณตำรวจช่วยจับขโมยขนมให้ฉันทีค่ะใช่เลยคนนั้นละค่ะใหญ่นั่นน่ะรังแกหญิงสาวผู้อ่อนหวานอย่างฉันค่ะ เข้าใจละ อย่างแรกต้องล้อมเขตพื้นที่อันตราย ควบของกลางเอาไว้ ปกป้องไม่ให้ใครมาขโมยได้อีก ลุกไปไปข้างหน้าอย่าหยุดนะ ดูมีพิรุธนะ คุณพี่เข้าใจผิดแล้วดิฉันไม่ได้ทำนะคะ ใจเย็นๆแม่สาวฮะยายยูนิคอร์นร็อกเกอร์ เลิศเธอนี่มันอัจฉริยะอันดับโลกเชียวนะ แน่นอนอยู่แล้วครับ ให้ตายสิ โยนน้ำลายซะเหลือเกินอะ ฟินสุดฉุดไม่อยู่ <laughs> โย่พร้อมยังได้สมุดวาดภาพงั้นเหรอได้เวลาโชว์ฝีมือการวาดภาพขั้นเทพแล้วโอเคก็ได้ เอาละวาดเลยวาด โอ้มาแล้วก็เกย เค้กครี่เหรอเฮ้ยวาดหัวแตกขนาดนี้เลยเหรอเราไม่แหวะ เริ่ม คนมีฝีมือเขาไม่ต้องพูดเนี่ยนะดูผลงานเอาก็ได้ <laughs> เป็นไงล่ะ หมาอยู่ในคอนฉันเหมือนซะยิ่งกว่าเหมือนเนี่ย ไม่อยากจะโม้ ระบายสีสวยๆนะจ๊ะ ว้าวปังมากนึกว่าแวนโก๊ะมาเองตื่นเต้นสุดๆราดใส่เวทมนต์ลงไปเลยโอ้มาเลยก็เกยเพียงสวยปังมากอะ โทษทีนะเพื่อนของฉันน่ะสวยกว่าเยอะฝีมือกากๆอย่างเธอมัน <laughs> ไม่ได้เรื่อง จริงด้วย ห้ามปฏิเสธเจ้าของวันเกิดเด็ดขาดเอาเค้กมานี่เลย เตรียมตัวเป่าเค้กซะดีๆ ไม่นะโทษนะเรเชลวันนี้วันเกิดเธอรีบมาเป่าแล้วก็แบ่งกันกินแล้วก่อนอื่นจะต้องจุดเทียนสักก่อน อ่ะเป่า นี่แกแกล้งฉันงั้นเหรอ <laughs> เป่าสุดแรงเลยนะจ๊ะเพื่อนรักเป่าสุดแรงเหรอ ไป แรงเยอะไปหน่อย ช่างมันเถอะ กินเค้กกัน อร่อย มาแล้วหอหมาฝรั่งแสนหนุบหนับเยอะจังเลย ฉันได้อันเดียวอีกแล้วให้ตายสิเฮ้ย เฮ้ยขี้บ่นดูของฉันดีกว่าเปิดออกมาถึงเวลาอันแสนสุข ยาวมากน้อยใจอ่ะ อ๋อ สวมบทคาวบอย ถึงเวลาฟาดฟันแล้ว อาวุธลับของฉันจงออกมา พร้อมลุยนะลูกแม่ Perfect Yeah Yes มันนี่เลยที่รัก ว้าว เลิศมากหม่อมแล้วนะฉันนี่เปรี้ยวสุดๆเลย Yes อร่อยสมคำล่ำลือ เฟเนอร์ เดี๋ยว ใหญ่จอมขโมย รอบนี้ไม่ได้แอมฉันหรอกใหญ่สาวคาวบอย ฮะ หมาฝรั่งเหรอน่าสนุกจังกำลังอยากจะทดลองอะไรแปลกๆอยู่พอดีเลย จรวดจิ๋วพุ่งทะยาน เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะตูจีน <laughs> ลุยต่อแล้วกันนะ สาวๆเค้ก สีเรนโบว์น่ากินชะมัดเลยอะ แถมยังได้ของตกแต่งเพียบเลย สีจืดชืดไร้รสนิยมจริงๆอะ ตกแต่งด้วยช็อกโกแลต สีเข้ากันเข้ากันสุดๆ เทให้หมดสวยน่ากินใส่เยลลี่เยี่ยมไปเลย เจ้าหมีน้อย น่ารักอ่ะ อยากได้เค้กแบบนี้จังเลยอ่ะ ดูสิ สวย สวยดูดีเหมือนเจ้าของอ่ะ <laughs> รุนละต้องเริ่มจากปรับรูปร่างเค้ก จะทำรูปอะไรอ่ะ เป็นรูปส้มกลมๆไง แล้วไงต่อ ต้องละลายช็อกโกแลตก่อน เริ่มกันเลย อยากรู้แล้วสิว่าจะทำอะไร เอาเนอะเดี๋ยวฉันเฉลย ใส่ลงไปในถ้วย แล้วละลาย <sighs> ใกล้เสร็จแล้ว เราจะต้องมีตัวช่วยคู่ใจแบบนี้เข็มฉีดยา นี่เธอจะได้ผลเหรอ เอานะคอยดูก่อน นี่พร้อมจะเล่นบาสแล้วหรือยังจ๊ะ โอ้โห เค้กบาสเกตบอลเหรอ สร้างสรรค์จงเบย สุดยอด
ฮะนี่มันใช่บอลของผมหรือเปล่า
คุณ <laughs> นักบาสเกตบอลชื่อดัง
เค้กเนี่ยตาตึงใจผมมากเลย ไปกันเถอะนะครับไปเดทกัน
เฮ้ยหิวจังเลยอ่ะ
รับอะไรดีครับ
โอ้โห ร้านนี้แพงทุกอย่างเลยอ่ะ เอามาทุกเมนูเลยนะจ๊ะ โอ้ว้าว น่ากินอ่ะ ดูสิช็อกโกแลตฟองดูของฉันนะ ห <gasps> รูหราหมาเห่ามาก ฉันขอแบบนี้ชุดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
ฟองดูจิ๋วเหรอ
ก็คุณจ่ายเงินได้แค่นี้
ทำไมอ่ะ เล็กจังแต่ก็ยังกินได้จุ่มเลยดีกว่า มากระรองรสมะพร้าวสตรอเบอรี่ อร่อยเหมือนในฝันเลย โอ้น่ารักตะมุตะมิจังเลยอะ ถึงจะเล็กแต่รสชาติก็เต็ม10นะ <gasps> ฟิน เฮ้เฮลลี่ขอจุ่มฟองดูของเธอหน่อยได้ปะ ไม่ได้ เชอะโอ้ไม่มีปัญหา <laughs> มีเซอร์ไพรส์อะไรซ่อนอยู่ช็อกโกบอลยักษ์ราดเจ๋งใช่ไหมะหนักนะเนี่ย <laughs> คอยจับตาดูให้ดีนะ ลูกระเบิดตูมตาม เอาล่ะ ว้าวระวังนะ ใกล้แล้ว วามวามวามเยี่ยม <laughs> สนุกสุดๆฉุดไม่อยู่กันเลยใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง คอมเมนต์บอกกันด้วยคิดถึง เจอกันนะ บาย